อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะ โดยการจัดกิจกรรมประกวดอาหารโดยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลาเป็นการส่งเสริมอาชีพซีซั่น2ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะก็เป็นงานจัดประกวดอาหารสตรีทฟู้ดซีซั่น2ค่ะ โดยพันจ่าโทอนันต์บุญสำราญปลัดจังหวัดยะลาได้เยี่ยมชม พร้อมเป็นประธานในการประกวดการทำอาหารสตรีทฟู้ดสร้างอาชีพยกระดับจังหวัดซีซั่น2ซึ่งสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลานำโดยนายธีรเดชแสงจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลาร่วมกับอาสาสมัครคุมประพฤติและภาคีเครือข่ายนำมาจัดแสดงที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยนายธีรเดชแสงจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลายังเผยด้วยนะคะว่าด้วยการดำเนินงานของกรมคุมประพฤติมีนโยบายที่จะสนับสนุนให้ผู้กระทำความผิดนั้นมีอาชีพสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้รวมไปถึงเลี้ยงดูครอบครัว จึงจัดการประกวดการทำอาหารสตรีทฟู้ดสร้างอาชีพขึ้นมาเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับผู้ที่กระทำความผิด มีเวทีในการแสดงความสามารถค่ะทางด้านของการประกอบอาหาร และส่งเสริมให้มีงานทำให้รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองไม่หวนกลับไปกระทำความผิด และสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ก็มีการแบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภท คือ 1 ประเภทอาหารคาวหวานและ 2 ประเภทอาหารหวาน อาทิบัวลอย แกงมัสมั่นไก่ โดยใช้เกณฑ์ผู้ตัดสินนะคะ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องทำอาหาร นอกจากนี้มีการมอบประกาศนียบัตรให้กับเครือข่ายภาคีที่เข้าร่วมงานอีกด้วยค่ะ